สวัสดีครับ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ท่าทางคุ้นๆแค่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัด เงยหน้าสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากมองยิ่งนัก สักวินาทีอยากเห็นหน้า
สวัสดีค่ะกลับพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ กับรายการประดู่แดงนิวส์ค่ะเจาะลึกทุกเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวไปกับกีฬาประดู่แดงเกม 2014 ค่ะ กับดิฉันเบลสุดารัตน์โชคนาชัยกุลค่ะ
ดิฉันน้ำแว่นเอ็มออนกระไทยขวัญค่ะ
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมค่ะ
ค่ะ คุณแว่นมีผลการแข่งขันของเมื่อวานนี้ไหมคะ
อ๋อ มีค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ มีฟุตบอลชายคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมกับสถาปัตยกรรมและการออกแบบค่ะ ครุศาสตร์ชนะมาด้วยนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นบาสเกตบอลค่ะ เป็นวิทยาศาสตร์ประยุกต์กับออสตานะคะ
ค่ะ
วิทยาศาสตร์ประยุกต์ชนะมาค่ะ ได้รองชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าพลาดการชมของกีฬาเมื่อวานนี้ไปอะค่ะ ต้องทำไงคะ
ก็ย้อนกลับไปดู EP เก่าๆที่ผ่านมาก็ได้ค่ะ จะมีภาพบรรยากาศของวันกีฬาที่ผ่านมาค่ะ เพื่อนๆไปรับชมกันได้เลยนะคะ ไปเลย
แต่แล้วเธอก็ไม่มอง แล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาและเลงนิ้วมือลงบนเครื่องนั้น ยิ้มหัวเราะคนเดียว ไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างล่าง ต้องจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถา โอมจงเงยขึ้นมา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 มองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาราน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตามิใช่มองจอ
เป็นยังไงบ้างคะกับภาพการแข่งขันกีฬาประดู่แดงเกม 2014 เมื่อวานนี้คะ
โหสนุกมันค่ะเฮียมโหดมากเลยค่ะ
สนุกสุดๆไปเลย
ผู้ชายหล่อมากเลยดิฉันนี่แอบไปดูมาน้ำลาย
เช็ดน้ำลายหน่อยค่ะ
ขอโทษค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆเราจะไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรที่แบบสนุกมันฮามากแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย
ช่วง Amazing หิ่งห้อย
ยังว่างๆอยู่ ยังว่างๆอยู่
ทำไมชอบคิดกันว่าฉันไม่ว่างเสมอ อกหักที่ไรไม่เห็นใจหาว่ามีสต็อกอีกเยอะ ขอร้องเธอจ้าอย่าเชื่อใคร ฉันนั้นไม่มีใครที่ไหน สถานะไม่อยากจะโสดได้โปรดช่วยหน่อยได้ไหมโอ้อยากชวนนวลและน้องมาไว้เป็นคู่ครอง
โอ้ถ้าพี่ยังโสดนะก็อาจจะทดลอง
โอ้อยากบอกนวลและน้องที่ไม่มีเจ้าของ
ยิ่งพี่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเหลือมาตกถึงน้อง
เชื่อพี่เถอะขอร้อง ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอกช่วยว่างๆหน่อยเถอะนะ เพราะฉันยังว่างถ้าเธอก็ว่างอย่ามาอย่ามัวแค่บอกมาลองกันสักที จัดจะได้ดีดัดมาจัดกันไหมจะยังว่างจัด จัดจะได้ดีดัดจะจัดให้นะถ้าเธอว่าง จัดจะได้ดีดัดมาจัดกันไปไปคิดดู จัดจะได้ดีดัดจะเอาความรักจับหนักให้รู้ โอ้อยากชวนนวลและน้องมาไว้เป็นคู่ครอง
โอ้ถ้าพี่ยังโสดนะก็อาจจะทดลอง
โอ้อยากบอกนวลและน้องที่ไม่มีเจ้าของ
ยิ่งพี่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเหลือมาตกถึงน้อง
เชื่อพี่เถอะขอร้อง ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอกช่วยว่างๆหน่อยเถอะนะ เพราะฉันยังว่างถ้าเธอก็ว่างอย่ามาอย่ามัวแค่บอกมาลองกันสักที จัดจะได้ดีดัดมาจัดกันไหมจะยังว่างจัด จัดจะได้ดีดัดจะจัดให้นะถ้าเธอว่างอยู่ จัดจะได้ดีดัดมาจัดกันไป
ช่วงเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผา
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาสัมภาษณ์นักกีฬากันก่อนเลยนะคะว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะค่ะ
ก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นครับ แต่ว่ายังไงวิทย์วะก็ชนะแน่นอน
วิทย์วะก็ชนะแน่นอนค่ะคุณเบลคะทางด้านวทอเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้ว่าวิศวะเก่งนะครับ แต่วทอก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับ
อ๋อสูสีกันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ แล้วจากการแข่งขันที่ผ่านไปหลายนัดแล้วนี่คิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีการเปลี่ยนแผนการเล่นหรือเปล่าคะ
ก็ คงไม่มีการเปลี่ยนแล้วนะครับ แค่เต็มที่กับเกมมั้งครับ น่าจะอย่างนั้น
ค่ะ
ก็คงคิดเหมือนกันครับ คงไม่เหมือนกัน
ค่ะแล้วอยากจะทราบความรู้สึกอะค่ะว่า หลังจากที่ฟังไปเมื่อกี้แล้วแบบต่างคนก็ต่างมั่นใจอะค่ะคือคิดว่าฝ่ายตัวเองนี่จะแพ้หรือว่าจะชนะอะไรมีความมั่นใจแค่ไหนคะถามวันนี้ก่อน
100%ครับ
100%ค่ะ
100%เหมือนกันครับ
ต่างคนก็ต่าง100%นะคะแล้วถ้าอย่างไรก็ขอ3คำสำหรับการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ค่ะในนัดชิงรอบนี้
เย็บเย็บเย็บครับ
ไอ้ยา แยบแยบแยบค่ะ ขอสามคำค่ะ
โยโยโย่
โยโยโยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็มาสัมภาษณ์ผู้ชนะกันนะคะ ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ว่าเขามีความรู้สึกกันอย่างไรบ้างนะคะ ความรู้สึกยังไงบ้างคะ
เฟรมพี่ กัปตันครับกัปตันครับ
รู้สึกก็ดีใจครับ
ดีใจค่ะ
แล้วก็สนุกดีครับวันนี้ มันดีครับ
มันดีนะคะ แล้วก็มีระยะเวลาในการเตรียมตัวเตรียมทีมนานแค่ไหนคะ ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งครับอาทิตย์หนึ่ง
โอ้อาทิตย์เดียวเองนะคะโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แล้วก็
นี่
สุดยอดมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีอุปสรรคอะไรบ้างคะในการแข่งครั้งนี้ค่ะ
อุปสรรคอะครับผมว่าก็เป็นเรื่องพี่เป็นอุปสรรคพี่
อุปสรรคครับ
อุปสรรค
ก็ไม่มีนะครับก็ สนุกสนุกครับ กีฬาประดู่แดง
สารสัมพันธ์ครับระหว่างสารสัมพันธ์ระหว่างคณะครับ
เดือดมากเดือดมาก
แล้วก็ขอสามคำสำหรับการแข่งขันวันนี้ด้วยค่ะ
สามคำ
สามคำค่ะ
สามคำเลือกคำดีๆ มือเป็นแผลครับวันนี้
มือเป็นแผลนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็อยากสอบถามความรู้สึกอะค่ะที่ว่าแบบผลการแข่งขันในครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็เสียดายนะครับ แต่ว่าทำเต็มที่แล้วครับ นะฮะ
ค่ะแล้วก็ รู้สึกยังไงบ้างแล้วก็แบบว่าผลถ้าสมมติว่ามีกีฬาประดู่แดงเกมในครั้งต่อไปนี้ คือว่าจะมาแก้มือยังไงบ้างคะมีแผนการ แก้มือยังไงบ้าง
แก้มือยังไงบ้างครับ
ยิงให้แม่นกว่าเดิม
ยิงให้แม่นกว่าเดิมครับแค่นั้นแหละครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอ3คำเกี่ยวกับ ผลการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ สามคำเอาใครดีเอ่ย
ใครก็ได้ค่ะ
คิดไม่ทันว่ะ
แพ้นิดเดียวครับ
แพ้นิดเดียวนะคะ ขอบคุณค่ะ
ช่วง จุ๋มจิ๋มที่ริมบึง
แล้วก็ช่วงนี้นะคะเรามาพบกับประวัติของวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมก่อนนะคะ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างคะคุณเบล
ค่ะสำหรับคณะวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะคะ ก่อตั้งขึ้นจากโครงการความร่วมมือทางเศรษฐกิจและวิชาการระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลเยอรมันในปีพศ 2502 นะคะ
โดยจัดตั้งเป็นโรงเรียนเทคนิคพระนครเหนือนะคะ เพื่อผลิตช่างฝีมือระบบเยอรมันที่มุ่งเน้นการปฏิบัติประสบการณ์จริงในโรงงานให้สอดคล้องกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรม โดยจัดการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช 4 สาขาวิชา ปีพศ 2507 โรงเรียนเทคนิคพระนครเหนือได้เปลี่ยนสถานภาพเป็นวิทยาลัยเทคนิคพระนครเหนือ จัดการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส รวม 8 สาขาวิชา ปีพศ 2514 วิทยาลัยเทคนิคพระนครเหนือ วิทยาลัยเทคนิคธนบุรี และวิทยาลัยโทรคมนาคมนนทบุรี ได้ร่วมกันจัดตั้งเป็นสถาบันระดับอุดมศึกษา และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานนามว่า สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า ประกอบด้วย 3 วิทยาเขต โดยแต่ละวิทยาเขตมีนามตามสถานที่ตั้งต่อท้ายนามพระราชทาน ดังนั้น วิทยาลัยเทคนิคพระนครเหนือ จึงเปลี่ยนสถานภาพเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ปีพศ 2523 ภาควิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ได้แยกออกมาจัดตั้งเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม จัดการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นสูง ปวส รวม 25 สาขาวิชา
ปีพศ 2524 วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมได้พัฒนาหลักสูตร ปวช เป็นหลักสูตรเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นแห่งแรกของประเทศไทย เพื่อให้สอดคล้องกับการปฏิรูปการศึกษาของประเทศไทย และความต้องการของภาคอุตสาหกรรม ปีพศ 2536 ได้จัดการศึกต่อเนื่อง 2-3 ปี ได้แก่หลักสูตรอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีเฉพาะทางรวม 7 สาขาวิชาจนถึงปัจจุบัน พศ 2544 ถึงปัจจุบัน วิทยาลัยได้จัดการศึกษาระดับปริญญาโท ได้แก่ภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อม ปริญญาตรี 4 ปี ได้แก่หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคโนโลยีวิศวกรรมเฉพาะทางรวม 9 สาขาวิชา คือ 1. ภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมเครื่องกล 2. ภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมไฟฟ้า 3. ภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อม 4. ภาควิชาวิทยาศาสตร์ประยุกต์และสังคม 5. ภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอุตสาหการ 6. ภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมเครื่องต้นกำลัง 7. ภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ 8. ภาควิชาการจัดการเทคโนโลยีการผลิตและสารสนเทศ และ 9. ภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมการเชื่อมค่ะ
ช่วง แพรวพราวพราวพราวราวตากผ้า
ค่ะสำหรับผลการแข่งขันบาสเกตบอลชายวันนี้นะคะ รอบชิงชนะเลิศนะคะ คณะวิศวกรรมศาสตร์แข่งกับวทอนะคะ ก็คือวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะวิศวกรรมศาสตร์ชนะไปได้ด้วยแต้ม 66-63 ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เย้สำหรับคนแพ้ไม่ต้องเสียใจนะคะ ปีหน้ากลับมาใหม่ได้ หรือถ้ามีครั้งต่อไปสู้ๆนะคะ
ช่วง วันพรุ่งนี้ที่รอคอย
ค่ะสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นพิธีการเปิดการแข่งขันกีฬาประดู่แดงเกม 2014 นะคะ พบกับกีฬาฟุตบอลนะคะ คู่ชิงชนะเลิศระหว่างคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมค่ะ
ค่ะ แล้วก็พบคู่ชิงรองชนะเลิศอันดับที่ 2 นะคะ คณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบ และคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ และยังมีพาเลทแล้วก็มีอะไรคะคุณเบล
หลีโจ้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้านต่างๆนะคะ อาทิเช่น
วิ่งเปรี้ยวซูเปอร์แมน
คืออะไรคะ
คืออะไรคะคุณแว่นคืออะไรคะ
อยากทราบกันนะคะ ก็วันพรุ่งนี้นะคะ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปพบที่อาคารวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรามาดูกันว่าใครจะเป็นเจ้าเหรียญทองในประดู่แดงเกม 2014 ปีนี้นะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย
แล้วพบกันค่ะ
ว้าว